สิฮอด แต่ว่าก่อนที่เราสิไปแจ้งแจ้งความเราสิสิฮอด เราต้องมายืนยันก่อนว่า มันบ่แม่นของเรา คือที่จริงๆคันเฉพาะรูปของลุงที่มันเป็นของลุงที่ลุงลุงตัดต่อบ่มีปัญหาดอก แม่นบ่เพิ่นน่ะ มันบ่ตัดต่อนะ มันมันเบิดพอดีแล้ว
โอ้ นึกถึงความอารมณ์
เปิดแผนลับคุณพิริยะหลอกผู้ใช้ของป้าแตนแอบเข้ารับฟัง นะแต่ว่าที่ที่เขาต้องการให้ลุงดำเนินการคือเป็นเหตุว่า เนื่องจากว่าเนื่องจากว่าอันนี้นะเนื่องจากว่าเพจ
ก็มีเพจนะฮะมีเพจ
อ่า มันเป็นกลุ่มเนาะลุงเอิ้นว่ากลุ่ม
เอ่อ
เฟซบุ๊กที
เฟซนะฮะเพจ
พี ซีลุงพล
Facebook นะเพจหนึ่งนะฮะ
ชัยพล มีสมาชิกหกหมื่นห้าหมื่นหกหกพันกว่าคนเนี่ย
ก็เอา ลุงพลป้าแตนนะไปหากินนะฮะ
ผมบ่ได้เข้าใจนะแต่บ่แม่นบ่แม่นของคนของลุง
ก็มีการพาดพิงถึงลุงพลป้าแตนนะซึ่งลุงพลป้าแตนก็ไม่ได้รับรู้เรื่องตรงนี้นะฮะ
แต่เนื่องจาก มีสมาชิกเนี่ย
ก็อาจจะเป็นเอาไปหาผลประโยชน์นะฮะ
นำรูปของลุงพลเนี่ยไปตัดต่อ
ก็เลย
ไปตัด
ทนายก็เลยไปเห็นแล้วก็พามาแจ้งความ
ตัดต่อใส่รูป
บันทึกประจำวัน
อ่า ไปตัดต่อ
บันทึกประจำวันแล้วก็แจ้งความด้วยนะฮะเพื่อ
บ่เหมาะสมเอามาเชื่อมโยง
เอ่อ
กับสถาบัน
แจ้งว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางลุงพลป้าแตนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเพจนี้นะฮะ
ซึ่งมันบ่เหมาะสม นะ และอาจจะเฮ็ดให้เฮ็ดให้กระทรวง
ก็เลยนำ
กับคุณครูครูปริยา
ลุงพลป้าแตนเข้าแจ้งความนะฮะเนื่องจากว่าถ้าไม่ทำอะไรเลยเดี๋ยว ป้าแตนลุงพลจะมีความผิดนะฮะ
วัน
ก็ต้องขอขอบคุณทนายนะที่มาที่นี่ครับ
ตุลาช่วงประมาณบ่ายโมง
สภ. วานรนิวาสนะฮะสกลนครนะครับ
ก่อน ก็เลยต้องมาแจ้งว่า บ่แม่นของเรา ก่อนก่อนที่เราสิให้ร้องทุกข์กล่าวโทษให้ ปอท เป็นคนดำเนินคดีต่อไป เพราะฉะนั้นถ้าเขาออกหมายเรียกมาลุงก็ต้องไปก่อน เพราะมันเป็นชื่อลุงรูปลุง ถามพี่ตำรวจเบิ่งแล้วบ่เชื่อ ครับ
ทำ
คือกันครับแต่ว่ามันต่างกรรมต่างวาระ แต่ที่นี่สมาชิกมันหลายไงพอพอเขาก็เข้ามาพอคิดว่าเฟซนี่ต้องเป็นเฟซเฟซลุงจังซี่นะ แฟนคลับก็เข้ามาจังซี่นะ
มีลูกอย่างนั้นเหรอ ชื่อจริง
ใช่ลุงพลชัยพลเลย แล้วก็ชื่อเล่นชื่อจริงตลอดทั้ง ตลอดทั้งเอ่อรูปภาพมันเป็นการยืนยันตัวบุคคลชัดเจนเลย และสมาชิกก็เป็นหมื่นนะห้าหมื่นหกอะพี่
เอาไม้เหี้ย เอาไม้กวาด
เขาเขียนเขาเขียนครับ
เอาไม้กวาดเอาบ้านมากวาด
ลุงพลเนี่ยสร้างภาพลุงกวาดเอาไม้กวาดกวาดบ้านมากวาดถนนเฮ็ดหยังจังซี่นะ
ร้องร้องพวกมันมาอยู่หน้าบ้านผมอยู่
อืม
ผมเข้าเลย
เขาพูดเสียงเลย